สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมตลาดข้างวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ เป็นวันธรรมดา คนก็จะน้อยๆหน่อยหนึ่งแต่ของไม่น้อยเลยนะ เขาขายกันแบบ full option เลยนะคะ มีของหลากหลายมาดูเองนะคะ มีขนมสาลี่ด้วย แสดงว่าเจ้านี้เพิ่งมาแต่ก่อนไม่เห็นนะ สมัยตอนแอดเด็กๆมาก็จะมีพวกของดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยมีแมวด้วย เนาะ ขายของ souvenir นะคะ หรือของที่ระลึกนะคะ ให้ซื้อกลับไปส่วนมากจะ ชาวต่างชาติจะซื้อกันนะคะ นี่จะเป็นพวกผลไม้ดองแล้วก็มีกะละแมนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเน้นของชาวต่างชาติมากกว่านะคะ คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อพวกขนมกันอย่างโรตีสายไหมนะคะเนี่ย
ได้ค่ะสายใหม่ได้นะคะไม่ใหม่ร้อนๆได้ค่ะ สามห้าสามจุดร้อยได้ค่ะโรตีใส่ไข่ค่ะโรตีกรอบค่ะแม่สามถุงร้อยค่ะ
อากาศร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อนนะคะ อุ้ยมีโคกทองคำด้วย นี่สากโคกทองคำ นะคะมีแมว อุ้ยแมวเยอะนะ นี่น้องแมวดำ นี่พันธุ์กลจานะคะ
น้องหนังปลาไหมจ๊ะสามถุงห้าสิบจ้ะ
มีขายหนังปลากรอบด้วยนะคะ พาชม มีร้านเสื้อผ้านะคะ จะเน้นรูปช้างเป็นหลักนะคะ มีขายพวกปลาหวานนะคะ กลิ่นหอมเชียวนะคะ ขายดาบนะคะ
ใช่น่าจะประมาณนั้นแหละ เขาก็ย้ายไปเรื่อยๆไง ก็มีแบบมีค่ารถมีที่พักให้
ขายของเล่นนะคะ
คนที่ยังไม่มีเงินอ่ะไปกลับ
ทีนี้จะขายเกี่ยวกับ ของที่ระลึกอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ดูกันเอาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาจนถึงสุดตลาดเลยนะ ของขายเยอะนะ ถึงแม้กระทั่งวันธรรมดาของก็เยอะนะ ตอนนี้ใกล้สุดตลาดละ ใกล้ที่จอดรถแล้วนะคะ ลานจอดรถก็ จะอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ นะคะก็จะเป็น ร้านค้าโดยทั่วไปในตลาดข้างวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ โอเค จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ